สวัสดีครับทุกคน ตัวนี้คือ Smart Meter รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ rextech นะครับ ได้ของมาเลยเดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันเลย นี่นะครับเขาส่งมาเป็นกล่อง 2 ชั้นแบบนี้นะ และเจ้าตัวข้างในตัวนี้นะครับก็คือ Smart Meter รุ่นใหม่ rextech RMCD 100 มาในกล่องแบบนี้ และมีถุงผ้าให้ตามมาตรฐานของ rextech เขาเลยนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆ เปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะมีตัว Smart Meter และก็ตัวเข็มวัดนะครับ ตัวนี้เขามีคู่มือมาให้นะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้ของมา วันนี้มา unbox ให้ดูสดๆเลยนะ นี่นะครับ หน้าตา smart meter ก็จะโทนเขียวแดงเหมือนเดิมนะครับ ตามแบรนด์เขาเลย Smart AC Clamp Meter นะครับ งานดีเลยนะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่มีแบต ถือว่าวันนี้เดี๋ยวเรามา unbox แล้วก็รีวิวเบื้องต้นดูของกันก่อนนะครับ คู่มือมีเป็นภาษาไทยมาให้นะครับ ด้านใน ตัวที่เขาสามารถวัดได้นะ ข้างกล่องเนี่ยเขาเขียนมาผิดนะ จริงๆ ตรงเนี้ยวัดกระแสได้แค่ AC นะครับ แต่วัดแรงดันเนี่ย AC DC Capacitor นะครับ แล้วก็วัดค่าความต่อเนื่อง วัดเทิร์สวัด Resistance ค่าความต้านทาน และก็เป็น beep หรือว่า buzzer นะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานนะครับ แต่ที่เอามาแนะนำก่อน เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดใครที่สนใจนะครับ ลองดูที่ตะกร้าใต้คลิปนะครับ ตอนนี้เขาเปิดตัวเขามีโปรส่วนลดอยู่นะครับ